เบาหวานตัดขามีอยู่จริง แม่รู้ไหม เคยรู้ไหมคะ
อืม
ไม่เคยรู้ ตอนนี้เจอกับตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตนะแม่นะ หนูเอาความรู้ไปแบ่งคนอื่น เพราะหนูคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆเลย เป็นประโยชน์ไหมคนนั้น
ค่ะ
เป็นประโยชน์มากๆ น้ำตาลตอนที่จะตัดขานั้นเท่าไหร่แม่
ก็หมอก็ว่าปกติจ้ะช่วงนั้นน่ะ
ปกติแต่ตอนนั้นมัน200กว่านะมันไม่ปกตินะ แล้วตอนแรกๆ ไปเหยียบอะไรมา ไปทำอะไรมา
เหยียบก้อนขี้หินน่ะจ้ะ
เหยียบก้อนหินนิดเดียวมันบาด
จ้ะ
แล้วทีนี้ได้ทำแผลไหมคะ
ก็ทำจ้ะ
ทำ ประเด็นคือมันไม่หายสักที
จ้ะ
เอาแล้วทำไมหมอถึงตัด
มันเป็นหนองจ้ะ
มันเป็นหนอง มันกินเข้าไปในกระดูก
จ้ะ จ้ะ
แล้วน้ำตาลแม่ก็ไม่ลด นอนโรงพยาบาลกี่วันคะแม่
นอน ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ
เอาแล้วตัดนี่1 อาทิตย์เองเหรอ ไม่น่าใช่นะ
จ้ะ
เขาต้องนัดรักษาแผลก่อนไหม ใช่ไหม
ก็รักษาแผลแต่หากมันเป็นหนองมันบวมมาเลย
มันบวมมาเลย
บวมมาแล้วก็มาหาหมอ
แล้วตอนนั้นมีอาการชาเท้าไหมคะ
มันก็รู้สึกแบบว่าบ่รู้เมื่อเมีย
อ๋อ ไม่รู้ตัว มีอาการชาเท้าก่อนหน้านั้น
เออ จ้ะ จ้ะ
การชาเท้า หนูขออธิบายให้แม่ฟังนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าแม่เข้าใจไหม มันเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดของแม่สูงมาก เนาะ เนี่ย ผลเลือดแม่เป็นแบบนี้ หนูจะพาไปดูมา แม่จ๋า แม่ตัดขาปีไหน เป็นเบาหวานตัดขาปีไหน
ปีกายดีจ้ะ
ปีที่แล้วนะ อ่ะแม่ดูนะ เมื่อปี64นะ น้ำตาลแม่400 400 100 200 300 มาตลอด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  ทีนี้หนูถามแม่ก่อนว่าแม่มีอาการชาขาเนี่ยมากี่ปีละ
มัน
มาเรื่อยๆใช่ไหม
จ้ะ
ที่มันเรื่อยๆเพราะนี่ไง น้ำตาลแม่300นะจ๊ะแม่200นะจ๊ะแม่200นะจ๊ะแม่ แม่บอกว่าน้ำตาลดี แม่จำแค่ค่าเดียว คือหลังจากที่หมอเขาจ่ายยา แล้วได้130แม่จ๋า <laughs> อันนี้หนูพูดความจริงอย่าโกรธหนูนะ
จ้ะ
แต่ก่อนเนี่ยเห็นไหม เมื่อปีที่แล้วทำไมเขาถึงตัดขา น้ำตาลแม่ค้างเติ่งอยู่ประมาณ200 100 200อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ใช่ร้อย คือร้อยตอนไหนตอนที่เขาจ่ายยาแล้ว เขาฉีดยา อัดยาลงแล้วแม่จะจำแค่ค่าสุดท้ายคือ น้ำตาลดี มันดีตอนที่แม่จ่ายยาที่หมอจ่ายยาให้
อืม
แม่ฟังทันหนูไหมณตอนนี้น้ำตาลแม่นะมันสูง มันก็เลยทำให้เกิดอาการชา แล้วมันชาแบบนี้คำถามคือจะทำยังไง มันชาแล้วบังเอิญไปเหยียบขา ไปเหยียบก้อนหิน มันก็เลยทำให้เราไม่รู้สึกตัว มันก็เลยเน่า บวกกับว่าตอนนั้นแม่ขยันมาก ใช่ไหม หัวเราะขยันมาก
จ้ะ
อะไรก็ไม่ได้ ฉันต้องไปหาตังหาเงินหานอนนี่นั่น everything อะไรฉันก็ไม่เบรกสุขภาพเรื่องของสุขภาพไม่ใช่เรื่องของฉัน สุขภาพเป็นเรื่องของหมอ เบาหวานความดันเป็นเรื่องของหมอไม่ใช่เรื่องของฉัน
ฝากไว้ที่หมอค่ะ
ฝากไหมที่หมอ และตอนนี้มันเป็นเรื่องของใคร
อืม
เรื่องของฉัน
ของเรา เรื่องของเราแล้วนะ อย่าคิดแบบนี้นะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นเบาหวานตัดขา เพราะน้ำตาลมันสูง หนูอธิบายให้แม่เข้าใจในวันนี้
จ้ะ
เราจะได้เข้าใจ ไม่ใช่บอกว่าอ้าวมันเป็นหนองหมอก็เลยตัด เป็นเพราะหมอตัดไม่ใช่ เป็นเพราะเบาหวานน้ำตาลสูงเขาต้องตัดเพื่อรักษาชีวิตแม่
จ้ะ
จริงไหมคะ
จ้ะ
เออ ใครเห็นด้วยกับคลิปนี้ว่ามีประโยชน์อย่าเก็บไว้คนเดียว แชร์ไปบอกคนที่คุณรักค่ะ